สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มีโบนัสมากมายครับ มีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับโอเคมาเริ่มกันนะครับก็มาเก็บตก หลังเกมในศึกคาราบาวคัพกันหน่อยเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับพวก บทสัมภาษณ์ต่างๆนะครับมีบทสัมภาษณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างจาก โอลิกนาโซชานะครับ เรื่องแรกนะครับ คือสื่อเนี่ยเขาถามว่าเข้ารอบแบบปลอดภัยหรือว่าเข้ารอบแบบไม่ง่ายเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างโซชาเนี่ยแสดงอาการตกใจเลยครับว่าโอ้โห เข้ารอบปลอดภัยเหรอนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้เข้ารอบแบบปลอดภัยหรือว่าง่ายนะพวกเขาเนี่ยทำให้เราต้องเจอเกมที่ ยากมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่โซชาหมายถึงนะครับในเกมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า แมนยูจะบุกชนะลูตันทาวน์ได้ 3-0 แต่ว่า มันไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับในมุมมองของทางโซชานะครับแล้วก็ เรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยเขาก็พอใจแหละแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของความฟิตเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในเกมนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเป็นเกมที่ยากสำหรับแมนยูนะครับแล้วก็ทางลูตันทาวน์ก็เล่นได้ดีในมุมมองของทางโซชาอีกด้วยนะครับแต่ก็แฮปปี้แหละเกี่ยวกับผลการแข่งขันในเกมนัดนี้นะครับ นอกจากนี้ยังได้มีการพูดถึง เรื่องของการเซฟดีเนลสันนะครับโซชาก็กล่าวชมนะฮะว่าเกมวันนี้ดีโน่เนี่ยทำการป้องกันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็พอใจกับฟอร์มการเล่นภาพรวมของดีโน่เป็นอย่างมากด้วยนะครับ ส่วนกองหน้าตัวสำรองที่ลงมานะครับอย่างแรดฟอร์ดแล้วก็ ทางเมสันกรีนวูดลงมาแล้วก็ทำประตูได้โซชาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับเขาแฮปปี้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะส่วนรอบต่อไปมีการวางแผนแล้วหรือยังนะครับก็ วางแผนเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับที่จะต้องเจอทีมดังกล่าวนะครับแล้วก็ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับในนัดต่อไปก็วางแผนไว้แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับโซชายังได้มีการตอบคำถาม เกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับ โซชาบอกว่าเราเนี่ยกำลังทำงานกับนักเตะที่ เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะอัปเดตให้ทราบกันหากมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่งสิ่งนี้บทสัมภาษณ์เนี่ยนะครับมันทำให้สื่ออังกฤษเนี่ยพยายามโยงครับว่า หรือว่าแมนยูจะไม่เสริมให้เพราะว่าโซชาให้สัมภาษณ์ว่าเรากำลังทำงานกับนักเตะที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ประโยคนี้มันทำให้สื่ออังกฤษเขาโยงไปว่า หรือโซชาทำใจไว้แล้วว่าจะไม่ได้เตะเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้อีกนะครับ ได้เพิ่มเพียงแค่คนเดียวก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะ ซึ่งมันก็ถ้าเกิดเรามาคิดแบบแง่ร้ายที่สุดเนี่ยก็ คืออาจจะไม่เสริมให้แล้วก็โซชาก็ทำใจอะว่า นักเตะชุดนี้เขาต้องอยู่ต่อไปในช่วงซีซั่นใหม่นี้ต้องใช้นักเตะชุดเนี้ยชุดเดิมนะครับมีเพียงแค่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเพิ่มเข้ามาเพียงแค่รายเดียวต้องประเคนต้องเข็นขึ้นไปให้ได้นะครับจนจบซีซั่นในช่วงซัมเมอร์ ปีหน้าคอยเสริมเอาก็ได้นะครับคือถ้าคิดแบบแง่ลบจริงๆ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือ ถ้าไม่คิดอะไรมากมายก็แค่เป็นบทสัมภาษณ์เฉยๆว่าโซชาเขาก็ขอมุ่งเน้นเกี่ยวกับขุมกำลังที่มีอยู่ส่วน เรื่องของนักเตะเข้ามาใหม่เนี่ยคอยมาดูกันว่าจะมีเข้ามาหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็มองได้2แบบจากบทสัมภาษณ์นะครับแต่ว่าณเวลานี้ตลาดซื้อขายมันก็มีเวลาอยู่นะฮะแต่ว่าเวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูต้องรีบเร่งหน่อยนะครับที่จะเสริมพวก เป้าหมายอย่างที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ครับโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยยังได้มีการแนะนำเมสันกรีนวูดครับกองหน้าดาวรุ่งครับว่าถ้าเกิดดาวรุ่งรายนี้อยากพัฒนาขึ้นเป็น กองหน้าเบอร์ต้นของโลกเนี่ยเขาต้องพัฒนาเกี่ยวกับการโหม่งทำประตูด้วยนะครับหรือว่าลูกกลางอากาศนั่นเองนะครับเพราะว่าจุดอ่อนของเด็กคนนี้ยังทำเรื่องของลูกกลางอากาศไม่ได้ดีพอนะครับแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์ด้วยเท้าเนี่ยโอเคแล้วนะครับยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาแต่ว่าเรื่องที่ต้องปรับปรุงก็คือโหม่งด้วยนะครับ นอกจากนี้ฮวนมาต้านะครับฮวนมาต้ายังได้มีการกล่าวหลังเกมนะครับในเกมที่เราบุกไปชนะลูตันทาวได้นะฮะในศึกคาราบาวครับก็ ฮวนมาต้าก็ happy นะครับแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันชนะทีมรอง หรือว่าทีมที่ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเป็นทีมรองที่เมื่อเทียบกับแมนยูเนี่ยเป็นรองมากนะครับแต่ฮวนมาต้ามองว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับที่เราสามารถคว้าในเรื่องของโควต้าหรือว่าสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับนะคว้าโควต้ารอบต่อไปได้กลับบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดแพ้แน่นอนครับเราโดนด่ายับแน่นอนเพราะฉะนั้นชนะได้ก็ happy แล้วนะครับในเรื่องนี้นะฮะ เรื่องราวของโอเดียนกาโลนะครับอิกาโลเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ยกย่องเมสันกรีนวูดแล้วก็แรดฟอร์ดรวมทั้งดีโนซันด้วยนะครับ3แข้งที่ได้รับโอกาสในเกมนี้เป็นทั้งตัวสำรองแล้วก็ตัวจริงนะครับก็ซึ่งมีส่วนสำคัญนะครับที่พาทีมเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 4 ในศึกคาราบาวครับหลังจากที่เอาชนะลูตันทาวได้ 3-0 เมื่อเกมที่ผ่านมานะครับซึ่งกรีนวูดเนี่ยก็ลงมายิง 1 ประตูกับอีก1แอสซิสต์แรดฟอร์ดก็ยิง 1 ประตูดีเนสันก็เซฟจังหวะสำคัญที่โดนลูตันทาวเนี่ยโมง ดับจะจ่อนะฮะแล้วก็ดีเนลสันก็เซฟเอาไว้ได้นะครับซึ่ง ทั้งหมดนั้นก็เป็นส่วนสำคัญจริงๆนะครับที่ช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นั่นคือสิ่งที่อิกาโลกล่าวชมรุ่นน้องร่วมทีมนะครับ ส่วนนีโน่ครับดีเนลสันเนี่ยผู้รักษาประตูของ Manchester United เราเนี่ยก็สุดปลื้มครับที่ได้ลงเล่นประเดิมสนามให้กับทีมในศึกคาราบาวคัพครับชี้ว่ามันเป็นเหมือนความฝันนะฮะที่รอคอยมาทั้งชีวิตครับในการสวมเสื้อผู้รักษาประตูของแมนยูแล้วก็ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับก็รอดูกันว่าจะเบียดแย่งกันกับเดวิด เดเคอามันแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ โอเล่เองนะครับก็ได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับอนาคตของคริส สมอลลิงนะครับซึ่ง กระแสตอนนี้นะครับมันมีการเล่นข่าวว่าเรื่องของค่าตัวของคริส สมอลลิงเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับยังเจรจากันได้แบบไม่ลงตัวโรม่าต้องการค่าตัวที่ต่ำกว่า15ล้านแต่ว่าแมนยูต้องการค่าตัว ในระดับเกือบๆ20ล้านปอนด์นะครับใกล้เคียงกับ20ล้านปอนด์มันก็เลยทำให้เป็นกระแสกันอยู่ว่า เงื่อนไขตกลงกันได้แล้วแต่ว่าค่าตัวยังตกลงกันไม่ได้ซึ่งโรม่าประกาศชัดเจนว่าต้องการคริส สมอลลิงจริงนะครับ แล้วโซชาให้คำตอบเรื่องนี้ว่าเขาก็ไม่ทราบนะครับเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนตั้งราคาคริส สมอลลิงแต่ให้ไปถามทางสโมสรเองนะครับเพราะว่าสโมสรเนี่ยหรือว่าบอร์ดบริหารเนี่ยเขาเป็นคนตั้งราคาไว้นะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้ยังเป็นข้อสงสัยกันอยู่นะครับโซชาเขาก็ไม่ทราบจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่การที่โซชาออกมาพูดถึงในเรื่องของราคาค่าตัวคริส สมอลลิงเนี่ย มันแปลว่ามีโอกาสที่คริส สมอลลิงเนี่ยย้ายแบบ เกือบ 100% ไปแล้วนะครับ เรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับมีประเด็นออกมาจาก The Atlantic UK นะครับก็เป็นสื่อดังของอังกฤษครับแล้วก็คนให้ข่าวก็เป็นเดวิดออนสตีนด้วยนะครับ เดวิดออนสตีนบอกว่าเจสซี่ลินการ์ดกองกลางของทีมเนี่ยนะฮะแสดงเจตนาชัดเจนนะครับว่าไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับแม้ว่านักเตะรายนี้จะได้รับความสนใจอย่างหนักจากท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ก็ตามนะครับคือเขาต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วก็เค้นฟอร์มเก่งออกมาแล้วก็เหมือนกับเบียดแย่งตำแหน่งของเขาให้ได้นะครับก็มีความมุ่งมั่นชัดเจนนะฮะ โอเค รายงานจาก The Atlantic ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหลายสื่อก็รายงานประมาณนี้ด้วย มันก็มีบางสื่อครับที่เล่นข่าวมาว่าจริงๆแล้วมูรินโญ่ ไม่ได้ต้องการเจสซี่ลินการ์ดนะครับจริงๆสเปอร์ต้องการตำแหน่งแนวรับแล้วก็กองหน้าตัวหมุนเวียนกับแฮร์รี่เคนมากกว่า นะครับก็ข่าวนี้ก็น่าจะชัดเจนกันดีนะครับมีรายงานจากเดวิดออสตินเลยนะฮะ ส่วนประเด็นต่อไปครับมีบทวิเคราะห์นะครับที่น่าสนใจจากมิลเลอร์โดยเบนฮุสแบนนะครับเขาได้วิเคราะห์เกี่ยวกับตลาดซื้อขายของ Manchester United นั่นแหละนะครับเข้าสู่ตลาดซื้อขายแล้วนะครับผมก็ย้ำเตือนอีกสักรอบหนึ่งนะฮะทุกคลิปเลยนะครับผมจะย้ำเตือนตลอดนะครับว่า ถ้าใครเบื่อข่าวซื้อขายก็กดปิดไปเลยก็ได้ หรือว่ากดรีไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ในเรื่องนั้น แต่ถ้าใครอยากอัปเดตเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เราก็มาฟังกันแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับ ซึ่งมิลเลอร์เนี่ยเขาได้มีการเคาะประเด็นออกมาโดยเบนโฮสแบนนะครับ นักข่าวรายนี้เขาได้มีการเคาะ 3 ประเด็นออกมานะครับ เกี่ยวกับการซื้อตัวก็เข้าใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดแมนยู อยากให้แฟนบอลเนี่ยสงบลงหรือว่ากลุ่มแฟนบอลที่มีการประท้วง มีการติดแฮชแท็กมีการเรียกร้องเนี่ยสงบลงแมนยูต้องรีบเร่ง ทำใน 3 สิ่งนี้โดยด่วนนะครับ 3 สิ่งนั้นหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือ แมนยูเนี่ยต้องรีบเซ็นแนวรุกเข้ามาครับ หรือว่าตัวริมเส้นทางฝั่งขวา จะเป็นเจดอนซานโชก็ได้ครับ ยอมจ่ายไปหรือว่าจะเป็นตัวเลือกสำรองอย่างซาหรือว่าเดเบเล่แบบยืมตัวใครก็ได้ครับ ที่สามารถเข้ามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในตัวริมเส้นได้ นั่นคือสิ่งที่แก้ไขแล้วก็น่าจะดูดีขึ้น แล้วก็มันจะทำให้ความหัวร้อนของแฟนบอลเนี่ยลดน้อยลงไปได้นะครับ นี่คือเรื่องแรกก็คือเซ็นตัวริมเส้นใครก็ได้ มาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับในตำแหน่งแนวรุก 2 ครับ จัดการนักเตะที่ไม่ได้ใช้ครับ มีใครบ้างก็ผมบอกไปทุกคลิปครับประมาณ 5-6 ราย เป็นการลดเพดานค่าเหนื่อยไปในตัวด้วย แล้วก็เป็นการเอาเงินส่วนที่ปล่อยนักเตะลดนักเตะ 5-6 ราย อย่างที่ผมแจ้งกันมาเนี่ยนะฮะในทุกคลิปเนี่ยเอาเงินส่วนนี้ไปสมทบทุนซื้อนักเตะรายใหม่ๆเข้ามานะครับ นี่คือเรื่องที่2นะครับ 3 ต้องหาเซนเตอร์รายใหม่เข้ามายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ เอาแบบตัวที่มันดีๆที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าเซนเตอร์หลังจากที่เราพบกับคริสตัลพาเลซเนี่ยมันชัดเจนว่า แนวรับของเรายังไม่ดีพอโดยเฉพาะเซนเตอร์ตัวตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคูดิบารี่ก็ได้นะครับมิลาสกิเนีย ดาโยก็ได้ใครก็ได้ครับที่พร้อมที่จะเข้ามาแล้วก็ยกระดับแนวรับของแมนยูได้เพิ่มเติมนะฮะ นี่คือ 3 สิ่งที่มิลเลอร์เขาเคาะกันออกมานะครับว่าแมนยูต้องรีบเร่งทำโดยด่วน ถ้าเกิดไม่ทำนะครับ โอ้โห กระแสแฟนบอลก็จะหัวร้อนอยู่แบบนี้แหละครับ ไม่จบไม่สิ้นอย่างแน่นอนทั้งซีซั่นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับ เป็นเรื่องราวของอเล็กเตลิส แต่ว่าผมลืมเอาภาพขึ้นนะครับ มีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ ผมก็ ขอเอาภาพอิสมาเอลซานี่แหละขึ้นควบคู่กันไปเลยแล้วกันนะครับ ผมจะสรุป 2 ข่าวทีเดียวนะครับ ในภาพเดียวนะฮะเดอะการ์เดียนบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของอเล็กเตลิสเนี่ยคือนักเตะเนี่ยพร้อมใจที่ย้ายมาแล้วฮะ พร้อมใจที่จะย้ายมาแล้วก็พร้อมลงเล่นในเกมที่แมนยูจะทำการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดหน้าเลยนะครับ คือจะย้ายมาในช่วงสัปดาห์นี้นี่แหละนะฮะ แต่ว่าไม่รู้วันไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาทันเกม ในศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะถึงนี้หรือเปล่านะครับ แต่เดอะการ์เดียนบอกว่า นักเตะใจมาแล้วนะฮะ แล้วก็คือ ต้องการย้ายมาร่วมทีม Manchester United ให้เร็วที่สุดด้วยนะครับนี่คือรายงานเบื้องต้นส่วนราคาค่าตัวก็ เราทราบกันดีว่าน่าจะไม่เกิน30ล้านปอนด์นะครับไม่เกินประมาณนั้นนะฮะก็ตอนนี้น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับเพียงแต่ว่า เจจาหาราคาค่าตัวให้มันนิ่งที่สุดแล้วกันนะครับในเรื่องนั้นเนาะ แล้วก็อิสมาอิลาซานะครับมีรายงานจากอดัม เลเวนทัลนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ The Atlantic UK ครับสื่อดังของอังกฤษมีรายงานออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยเคยมีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการคว้าตัวอิสมาอิลาซาไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบครับว่าแมนยูเนี่ย คือต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้แบบถาวรหรือว่าแบบยืมตัวกันแน่นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างวัตฟอร์ดกับแมนยูเนี่ยถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าล่าสุดวัตฟอร์ดเพิ่งไปยืมตัวเจมส์การ์เนอร์มานะครับเพราะฉะนั้นการตลาดของทั้งคู่ถือว่าคุยกันได้แบบสะดวกสบายมากนะครับราคาค่าตัวก็ไม่น่าจะเกิน 40-50 ล้านปอนด์สำหรับอิสมาอิลซานะครับก็ติดตามมาดูฮะถือว่าตอนนี้กระแสแรงมากว่า ซาจะเป็นตัวเลือกสำรองแทนที่จะดอนซานโชถ้าเกิดไม่ได้ซานโชจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อไปครับที่มีรายงานจาก MEN นะครับเขาบอกว่าอนาคตของเอริกบายี่เนี่ยขึ้นอยู่กับผลงานในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับซึ่ง ก็รอดูกันนะครับถ้าเกิดซีซั่นใหม่นี้เอริกบายี่ทำผลงานได้ไม่ดีอีกหรือว่ามีอาการบาดเจ็บอีกซัมเมอร์ปีหน้าก็น่าจะโดนโละออกไปนะครับ แล้วก็ในช่วงซัมเมอร์ปีนี้นะครับซัมเมอร์ตอนนี้นะฮะ มีโอกาสที่แนวรับจะโดนโละไหมนะครับบางรายก็มีเหมือนกันอย่างเช่นคริสมอลลิงแล้วก็โรโฮที่จ่อจริงๆนะครับในขณะที่ฟิลโจนเนี่ยนะครับแล้วก็อิลิกบายี่เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ฟิลโจนเนี่ยซัมเมอร์นี้มีโอกาสซัมเมอร์ปีหน้าก็มีโอกาสแต่อิลิกบายี่ซีซั่นนี้ยัง 50-50 นะฮะแต่ถ้าเกิดซีซั่นนี้ยังมีปัญหาอีกนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บอย่างที่ผมบอกไปหรือว่าผลงานไม่โอเคนะครับภาพรวมไม่โอเคซัมเมอร์ปีหน้าน่าจะไปจริงๆนะครับซึ่งแมนยูชัดเจนอยู่แล้วว่าเหมือนกับว่า ซัมเมอร์นี้อาจจะไม่ได้เซนเตอร์รายใหม่เข้ามาแต่ว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ย ชัดเจนครับว่าแมนยูเตรียมที่จะมองหาเซนเตอร์รายใหม่เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้มันไม่นิ่งแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะได้แฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามาแต่ว่าภาพรวมตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยมันเยอะก็จริงแต่คุณภาพที่แท้จริงมันไม่ค่อยโอเคนะครับก็ต้องแก้ไขแล้วนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายกันครับมีการเล่นข่าวมาจากโอลิเวอร์เคนะฮะ จาก The Atlantic สื่อดังเช่นเดียวกันนะครับนะเขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยยังคงหวังที่จะเซ็นสัญญาแบ็กซ้ายนะครับรวมทั้งกองหน้า อีกสักอย่างละ1คนอย่างละ1ตำแหน่งเนี่ยเข้ามารวมกันแล้วเป็น2คนเนี่ยในช่วงก่อนปิดตลาดนะครับซึ่งตอนนี้ ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่ว่าแบ็กซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นอเล็กเตลิสแหละแต่ว่าพวกตำแหน่งแนวรุกเนี่ย ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยไหมหรือว่าเป็นตัวริมเส้นกันแน่ก็ติดตามมาดูครับในเรื่องนั้นนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ